สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆค่ะ เข้าสู่รายการดีๆ ที่มีสาระความบันเทิงมากมาย ที่เราได้คัดสรรให้กับเพื่อนๆชาวมหาวิทยาลัย ได้รับชมกันค่ะ วันนี้อุบอิบนิชการผลเกตรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคย ซึ่งตอนนี้ด้านหลังของอีฟนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่ามีแต่สาวๆ เสียงสวยๆ นะคะ ตอนนี้กำลังขับร้องเพลงอย่างไพเราะมากๆ เพราะว่าตอนนี้ค่ะอีฟอยู่ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตสุวรรณภูมินะคะ ซึ่งด้านหลังของอีฟก็คือ น้องๆ นะคะ จากชมรมคอรัสนั่นเองนะคะ AU Chorus ค่ะ ซึ่งเขานะคะได้ทำการซ้อมเพื่อที่จะไปแข่งขันที่ประเทศเกาหลีใต้นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยด้วย โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคนไทยนะคะ เราต้องควรให้กำลังใจค่ะ ซึ่งรายการที่เขาจะไปแข่งขันนะคะ นั่นก็คือปูซาน Chorus Festival Competition นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห รวบรวมหลายประเทศมากๆเลยนะคะ อีฟก็อยากจะเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับน้องๆด้านหลังเนี่ยเอาแชมป์มาให้เมืองไทยให้ได้เลย เอาเป็นว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ บรรยากาศด้านหลังของอิฟเนี่ยก็คือการซ้อมค่ะของ AU Chorus นะคะ ซึ่งเขาซ้อมเพื่อไปแข่งขัน และที่สำคัญนะคะ ไม่ได้ซ้อมวันนี้วันเดียวนะ เขามีการซ้อมมาแล้วหลายวันด้วย ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศด้านหลังนี่เข้มข้นมากแต่ละคนนะคะสาดเสียงใส่กันอย่างโอ้โห ลงตัวเลยอิฟดูแล้วก็รู้สึกว่าขนลุกไปหมดเลย เอาเป็นว่าการซ้อมของเขาจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นะอิฟแอบเห็นนะคะ แต่ละคนเนี่ยเขายืนไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเพลงที่เขาใช้ร้องนะคะ มีหลากหลายเพลงมาก เขาจะมีการให้แต่ละคนนะคะ ที่มีเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยยืนแต่ละที่เพื่อที่จะให้เพลงออกมานะคะ เพราะแล้วก็ชัดเจนที่สุด สังเกตว่าบางคนเนี่ยอย่างคนที่ยืนตรงนี้นะคะ จะเป็นคนที่เสียงแบบทุ้มๆ ส่วนฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นเสียงสูงๆนี่อิฟแอบสังเกตได้หลายครั้งแล้ว และทีนี้นะคะ เสียงก็จะประสานได้เพราะมากๆเป็นว่าจะเพราะแค่ไหนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าข้างหลังอีฟนะคะกำลังซ้อมเพลงกันนะโอ้โหแบบสุดยอดมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แต่ละคนเนี่ยก็สาดเสียงใส่กันอย่างสุดยอดเลย แต่ว่าที่รู้ๆเนี่ย เห็นว่ามีอาจารย์ด้วยนะคะ แต่เอ๊ะอาจารย์คนไหนนะเดี๋ยวขอดูก่อน นี่ อาจารย์พรเทพหึ วิเน่ แอบ เขาบอกว่าอาจารย์ท่านนี้นะคะ เพื่อนๆเรียกว่าอาจารย์เทพแน่จะเทพหรือเปล่าเป็นว่าเราไปสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลย ย่า มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ โอเค ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ อาจารย์คะนี่เดี๋ยวต้องถามอาจารย์ก่อนเลยค่ะว่าจุดเด่นของการร้องคอรัสนี่คืออะไรคะ
อ่าจริงๆแล้วคอรัสที่ปกติเราจะเป็น SATB ครับแต่ว่า
ค่ะ
จุดพิเศษของวงเรานี่จะเป็นสาวล้วนครับ
อ๋อ ไม่มีหนุ่มๆเลยถึงว่า
ไม่มีหนุ่มๆเลยครับ
อ๋อ จะเป็นเสียงผู้หญิงอย่างเดียว
เรา สิผู้หญิงเสียงผู้หญิงเดียวก็จะแบ่งเป็น สามเสียง นะฮะปกติจะเป็นโซปราโนหนึ่งโซปราโนสองแล้วก็อัลโต้ครับ
อืม อ๋อ มันต่างกันยังไงคะโซโน
โซปราโนหนึ่งนี่เสียงก็จะค่อนข้างสูง
อ๋อ
สวย
อย่างนี้
อะไรกันนะ
อ๋อ โอเค แล้วก็เป็น
แล้วก็เสียงกลางๆโซปราโนสองเป็นเสียงกลางๆสุดท้ายอัลโต้จะเป็นเสียง
สมมติ กลางๆโอ
อ๋ออ๋อ้
อ่ะแล้ว
ใช่ครับ
เกี่ยวไหมคะว่า
ลองฟังดูไหมครับ
อ่ะลองฟังดูก็ได้
อ่า เสียงโซปราโนหนึ่ง
ลองดู
อ่าโซสองลา
อ๋อ
อ่าเสียงเพราะๆกลางๆลา ลา
อ๋อ โอเคค่ะ เข้าใจแล้วอ่ะอย่างนี้เกี่ยวไหมคะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ รูปร่างอะไรอย่างนี้
อ๋อรูปร่างจริงๆแล้วไม่เกี่ยวครับ
<laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะอยู่ที่
มันจะคละกันนะครับสังเกต
ขอโทษนะคะ
คละกัน
อ๋อคะกันอยู่ที่ว่าเสียงใครมีเอกลักษณ์ตรงไหน
อ่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นลักษณะที่
อืม
พื้นฐานของเสียงมากกว่าว่าเป็นเสียงสูงเสียงต่ำหรือเสียงกลาง
ได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการร้องคอรัสแล้ว แต่ว่าที่รู้เนี่ยการเวิร์กช็อปวันนี้เขาจะไปแข่งขันกันที่ประเทศเกาหลีเลย อยากรู้เหมือนกันว่าโครงการนี้จะเป็นอย่างไรงั้นประธานคนไหนคะ คนนี้นั่นเองไปเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ประธานกันดีกว่าค่ะ เกี่ยวกับโครงการนี้ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อลูกแก้วค่ะ เป็นประธานชมรมขับร้องประสานเสียงของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่า AU Chorus ค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวถามถึงตัวโครงการก่อนเลยดีกว่าว่า เป็นมาอย่างไงไปสมัครได้ยังไงคะ
คือตัวโครงการนี้นะคะ เนื่องจากวงเราเนี่ยตอนนี้ก็จริงๆถือว่าเป็นวงน้องใหม่เลย ถ้าเทียบกับวงคอรัสที่มหาวิทยาลัยอื่นนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะก่อตั้งอย่างเป็นทางการเนี่ยได้ประมาณ 3 ปีเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็
อ๋อ
เราก็คิดว่าอยากจะพัฒนาศักยภาพนักศึกษาให้มากขึ้น คือไม่ใช่แค่ออกงานแสดง ทั่วๆไป แต่ว่าอยากจะลองแบบดูซิว่าเอ้ยถ้าเราไปแข่งเนี่ยมันจะไหวกับเขาไหมก็เลยลองคิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะว่าอยากจะไปแข่งพาน้องๆทุกคนไปแข่งค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเราก็จะไปแข่งขันที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะในโครงการชื่อ
ค่ะ ค่ะ
Busan Choral Festival and Competition 2013 ค่ะคือโครงการนี้เนี่ยจัดเป็นครั้งที่ 9 แล้วแล้วก็จะมี ในปีนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีประมาณ 14 ประเทศมั้งคะจากทั่วโลกเลยจากวงต่างๆแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแค่วงหญิงล้วนอย่างเดียวจะมีทั้งชายล้วนวงผู้สูงอายุ
อ่า
ก็มีแบบ50 อัพอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็มีวงเด็กๆด้วยแล้วก็รวมไปถึงวงที่ร้องเพลงพื้นบ้านด้วยค่ะเราก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นวงประเทศไทยวงเดียวนะคะที่ได้เข้าไป
โอ้โหมีหลากหลายวง อื ม
ยังไงอยากให้ช่วยกันเชียร์เรามากๆเลย
โอเคเราคนไทยนะก็ต้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วยกันเนอะช่วยกันเชียร์คนไทย
<laughs> ขอกำลังใจด้วยใช่
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ